เนี่ยที่พวงไปบอกวันแรกที่นางใส่อ่ะคนนี้แหละมาคู่กับพวงวันนั้นอ่ะ อ๋อแอปปอมแปมใช่วันนั้นอ่ะ มีไม่กี่คนวันนั้นอ่ะใส่หมดเลยนะ วันนั้นอ่ะวันที่วันแรกเข้าไปอ่ะวงบอกให้ใส่ประแจใส่หมดเลยในแอปแอปมานิดก็ไม่ได้ มานิดไลฟ์สไตล์เนี่ยนะ นี่พวกร่างไหนเข้าไปนะเออเนี่ยร่างนี้แหละพวกเอาเข้าไปได้ของพวงมีประแจนี่แหละ เออร่างเนี้ยไปได้ เอาพวงมะนาวไปอ่ะวันนั้นไปสอนนางอ่ะเนี่ยมีประแจ นางถอดไม่เป็นญาติยังนางยังเติมไม่เป็น นางไร้เงียบอ่ะนางรู้รู้รู้ว่าไร้เงียบแต่ต้องคุยก่อนไม่ใช่ว่าขึ้นปุ๊บไร้เงียบไปปั๊บมันไม่ใช่ เท่าไหร่อ่ะตอนเนี้ยสิบสี่สิบห้าสิบห้าอ่ะลำดับที่สิบห้า มีมงกุฎด้วยเด้อบ้านนางมีมงกุฎแจกด้วยเด้อได้อันดับหนึ่งแล้วนะ นางใส่ไม่เป็นย่ายังใส่ไม่เป็นแทนบอกแล้วว่าใครมาใส่ประแจหมดเลยนะวันนั้นก็บอก เขาออกหมดแล้วยะไม่มีใครอยู่กับนางแล้ว มีแค่ลมบนลมบนมีอยู่ห้า ลมบนไปช่วยด้วยนะ ไม่มีใครอยู่ละไม่มีใครตอบสักคนละ ออกกันหมดแล้ว นี่แหละผลของการที่ว่าไม่ใส่ประแจเนาะแล้วเราเก็บชั่วโมงไม่ใส่ประแจแล้วไม่ อ่าเพื่อนๆจะไม่สามารถอยู่แล้วก็ไม่รู้จะพูดกับใครอ่ะเออประมาณนั้นอ่ะแต่พอแล้วอันนี้ใส่สติ๊กเกอร์ไปเยอะแล้วแต่ก็ตัวเองก็เป็นสแปมซะเองอะนะ อืม ก็แค่นั้นก็แค่นี้ เยอะมากทุกคนอ๋อเหรอไปงานเหรอ โอ้ยอยู่แค่เดิมโอ้ยผ่านไปเป็นปีแล้วอะไม่แว้นน่ะนางไม่แว้นน่ะนางก็อยู่ที่เดิมนั่นแหละต้องแว้นนะจ๊ะไม่ใช่อยู่กับบ้านกระจุกคนเดียวมันอยู่ไม่ได้ เด้อทุกคนขอบคุณค่ะย่าลุงจะลงแล้ว ขอบคุณกันทุกคนนะเนี่ยย่า ดวงตายังมีสี่สิบอีกอ่ะโอ้ยลงได้แล้ว ดวงตาจ๋าเดี๋ยวมาดูกันใหม่ <laughs> เดี๋ยวมาเที่ยวใหม่ได้ดวงตาจ๋า วันนี้ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนเด้อจะไปหาพี่ๆเพื่อนๆก่อนเด้อ ไปหาพี่ๆเพื่อนๆก่อนนะคะขอบคุณขอบคุณย่าจ๋าขอบคุณมากค่ะปู่ยุขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อย่าไปหาไปหาสีกรุงป้า สีกรุงสีประแจเป็นแล้วขอบคุณทุกกำลังใจเด้อได้เวลาแล้วนะคะทุกคน สุขสวัสดีทุกคนค่ะ คืนนี้ก็ขอยุติอ่า อี พี นี้เนาะขอบคุณค่ะทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจมากๆค่ะ ไม่ไอไม่ใช่อะไรหรอก กดพรีเมียร์ไม่ได้นะกล้องมันหายทุกคนทุกคนต้องแป๊บหนึ่งแล้วก็ออกไปเนาะประมาณเนี้ย ขอบคุณค่ะทุกคนที่มากดไลค์กด subscribe กดติดตามทุกๆเอเซนต์นะคะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะขอให้ดูแลสุขภาพด้วยนะคะใครมีธุรกิจก็ขอให้เฮงปังๆเด้อเพิ่มพูนทวีคูณขึ้นเด้อย่าทวดขอบคุณค่ะปู่ยุทธขอบคุณค่ะโคอ้อยสวัสดีค่ะแล้วใครยังอยู่น้องจ๊อบน้องโดมนะโคอ้อยจ๋าขอบใจมากเด้อคืนนี้ขอให้ทุกคนใครนอนหลับก็ขอให้นอนหลับฝันดีเด้อปู่ยุทธ ขอบคุณค่ะ เราแว้นไปหาพี่ๆเพื่อนๆเนาะรอจ๊อบแจ๊บเด้อน้องลิงใครอยู่มั่งใครอยู่ตรงนี้มั่งแม่วงมัดรวมเลยเด้อสุขสวัสดีทุกคน โอ้ยย่าหกสิบหกสิบสี่หกสิบสามเลยอ่ะ <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจมากๆเอ้า อีกสองไลค์ใครจะให้ได้แปดสิบเร็วๆอีกสองไลค์มีใครให้อีกไหม <laughs> สุขสวัสดีค่ะเทก่อนนะทุกคนไปก่อนนะคะสวัสดี